เอา มาอีก
พอกินอ่ะพอกินนี้ผมกินอันนี้
คนละครึ่ง
โขกเง่าพี่น้อง ยาวไหมพ่อ
ใส่หมู
ก็กินอย่างนี้นะ อืม
สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ได้ย่างไส้หมู แจ่วบักนาว อืมบักนาวบักนาวสดๆใส่หมูย่างเหลืองๆร้อนๆอื้อเบิ่ง อื้อหือ โอ้โห อืม ย่างเหลืองร้อนๆ
กรรไกรคือบ่เห็น
ใส่หมูแก่ อืม อืม แซ่บ ยังไงบ่กินข้าวอ่ะ
นั่นแหละเออ
อืมข้าวเหนียว
ปิดอันนี้ก่อน
ข้าวเหนียวใส่ครับ ย่างไส้หมูพี่น้องพุ่นนะอู้
กรรไกรอยู่ไสเบิด
คักอีหลีไส้หมูผมเลย กรอบๆย่างเหลืองๆย่างเอาฝาหม้อปิดไว้มันเหลืองมันกรอบมันเสียงเดียว มา อืม อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
อืม
อืม อืม
ปวดหัวเลย
เนี่ย
โอ้ยโยนบอลใส่หัวน้อง
อืม
ไม่ต้องมา
มา อย่ามา อืมไส้หมูเนี่ยอร่อย
กรรไกรมันไปอยู่ไหนหมด
อันนี้กรอบ อืม
อืม
อืม เอาหั่นเลย หั่นเนี่ย อืมดูดูดูโอ้น่ากินโอ้ตัวโยกตัวโยก ตัวโยกตัวโยกอืมพ่อกินก่อนนะคำหนึ่ง
อืมลูกกินกันเลยคำนึง
อืม
อืม เอาข้าวเหนียวไม่ข้าวเหนียว
เยอะแยะ
เป็นไง
กินไปเหมือนแผ่นดินไหว
เออ
กินไปกับแผ่นดินไหว
อร่อยไหมแม่หมักอ่ะ
อะไรอร่อยนี่
อืม
อร่อย กรอบแหละ
กว่าพี่ย่างนานอ่ะ อืม
บึ้บละ อืม
ข้าวเหนียวมา ย่างหมูครับย่างใส่หมู
หามือหมูนะครับ กับข้าววันนี้หมู
อันบอลอันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยหั่นกันเนี่ย
แล้วก็
อืมมึงเอา มา
เก็บไปขาย
เคี้ยวดี
เอาตัวไม่เกี่ยว
หมดแล้ว
อืม
ต้องชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โห อืม
อืม
เกี่ยวเปรี้ยวดีป่ะล่ะ คำเนี้ย มา ขึ้น เอา มาอีก
พอกินเลย พอกินนี้ผมกินอันนี้
เอาละขึ้น
โขกเง่าพี่น้อง ยาวไหมพ่อ
ใส่หมู
ก็กินอย่างนี้นะ อืม
กินได้ไม่ต้องตัดเลยมั้งตินเนี่ย
จัด
อร่อยไหมแม่หมัก
อืมอร่อย
อืม
อืม ย่างดีกรอบมาก อันนี้เป็นหมูชิ้น อู้ไอตัวไม่กินเหรอไอตูน
ยัง
เสียดายตัวนึง
แม่เรียกน้องแล้วนะ
อืม
เรียกอีกรอบหน่อยไปติน
กินอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะมากินอันนั้นอีก
เออเอาขึ้นมากินบนนี้
กับข้าวโคตรเยอะ
ใส่หมูนี่บางอย่างเสียพี่น้องกันอย่างได้ดี
อ๋อ
เอาขึ้นมากินพ่อเลยพ่อกินด้วย
อืม
อืม
เหมือนที่อะไรอะ เราไม่อยู่ประเทศนอกเราอันนี้ก็แข็งได้
เดี๋ยวมา
ไม่ได้แข็งนะกรอบแล้ว
น่ะ
เหม็นไหม
ไม่
ใช่
กรอบเนอะ
กรอบอย่างเดียวอะ
แม่เอาไขมันออกหมด
โอ้
ก็เลยแบบกรอบดีใช่ไหมล่ะ
มันก็เลยไม่ไหม้ตอนมันตอนนั้น
นี่
อืม อืม อืม
อืมอร่อย
โคตรแซ่บอะเอา นั่นแหละ
อืมจะวางไว้ไหน
วางตรงนี้ มาพี่น้องมา
ไม่ไม่กินหรอ
เราคือขอบคุณใช่ไหม อืม
อืม
ขอบคุณก็ใส่หน่อยเถอะ
เออ
เอาอีกบ่
บอบอไม่พ่อบอกว่าข้าวปุ้นคือใส่หลายแท้
อย่างกิน เยอะหรอ
เออโคตรเยอะ
อืมอันนี้
ไม่เหมือนในเป็นก้อนๆเราเนาะ
อืม อันนี้อะไรนะ
แกงอะไรติม
แกงใต้ปลา แกงใต้
แกงไตปลา
อืมแม่ไม่เอาถ้วยมาเหรอ
ใช่
เอาถ้วยมาตักใส่เนี่ย
ขอกินเนื้อก่อนนะนะ
ขอข้าวด้วย โอ้เป็นไงลูก แซ่บปะ
ถ้าเปลี่ยนกับไกลแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
จะมาลองกินกับข้าวเหนียวกันว่ามันจะเข้าไหม
อืม
เข้าป่ะเยี่ยมมาก
อืม ไม่เข้าเลย
เป็นไง เข้าไหม
ไม่
คนละเรื่องนะ
อืม เลือกกินกับแจ่วนี้ มันจะอร่อย
อืมอันนี้ข้าวข้าวเหนียวเนาะ
อ่ะโคตรกรอบอันเนี้ย แม่กินอันนี้ โคตรกรอบอ่ะ
อืมนี่ไงไม่กินอยู่
อืม อืม น้องอ่ะ
น้องอยู่ใน ห้องน้ำ เล่นในห้องน้ำ ไม่มีอะไรทำ อาบน้ำไปสิบกว่ารอบเลยนะตูนอ่ะ
ข้าวเหนียว มันอาบน้ำบ่อยจังวะ
อืม อืมอืมมา ข้าวเหนียวอ่ะ
แกงไตปลากระมี่พี่น้องเอ้ยหลายอย่างมันเนี่ย
ทั้งหมูใส่หมู
อืม
อันนี้คืออะไร
เนื้อหมู
เนี่ย
เนื้อหมูแกงไตปลา
อืม แซ่บบอกบอกท่านผู้ชมที่ลูกแซ่บ
เนาะ อาหารมันนี่โคตรแซ่บพี่น้อง อืม เอาดูพอกินหนึ่งแม็กข้าวเหนียว
เอาเลย
อืมข้าวเหนียวเยอะแยะ
อืมชิมแจ่ว
อร่อยปะ
อืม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  อืม ใช้มือหยิบได้ไหมเนี่ย ใช้ส้อมไม่ถนัดอ่ะ
อืม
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 อุ่นจนน้ำหมด
อุ่นอะไร แกงไตปลา
อืม
สุดยอดเลยเนี่ยเอาแบ่งคนละครึ่ง
แบ่งแล้ว อืม อืม
ไม่ว่า
แม่
แซ่บ
กินอิ่มละ
เอาข้าวเหนียวหมด ไปปะ
กินแกงไตปลา
อืมแซ่บพี่น้องเลย
ร้อน
เขาแย่งกันกินนะ
อะไรนะ ไม่ปิดแล้วเปิดใหม่ อ่ะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแกงไตปลา ฮะแม่แม่